สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับกระแตที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะ ซึ่งเป็นรถบ้านสภาพดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้กระแตมีรถสวยๆที่โดนใจคนหลายๆคนเลยนะคะ อาจจะเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้า mini คันนี้เองนะคะ MINI Cooper คันนี้นะคะ รหัส เอฟ ห้าหก นะคะ เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งราคาออกห้างอยู่ที่ สองล้านสี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า mini สีดำแดงปี สิบหก คันนี้ค่ะ ว่ามีดียังไงบ้างนะคะ ค่ะเจ้า mini คันนี้นะคะก็คือเป็นสีแดงดำนะคะ สีแดงแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะคะ ซึ่งไฟก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นนะคะ ไฟไฟหน้าใหญ่ขึ้น มีกระจังหน้า สีดำนะคะทำให้ดูหรูหราแล้วก็ออกแนวสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ กระจก มองข้างนะคะ แล้วก็กระจกตรงนี้นะคะก็คือมีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อวิสัยทัศน์ในการมองมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะเป็นกระจกที่ลดลงมาตรงนี้คือมีไม่มีอะไรคุมจะทำให้ดูเรียบหรูมากขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางนะคะ กับล้อนะคะล้อเป็นสิบหกเป็นล้อสิบหกนิ้วนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ โอเคแล้วมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังเนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นก็เป็นเดิมๆของ mini ค่ะแต่ว่าจะดูใหญ่ขึ้นแล้วก็จะดูแบบ ถ้าถ้าเห็นนะคะก็คือจะเห็นเลยว่า รถตัว mini ตัวเนี้ยอ๋อรหัส เอฟ ห้าหก เนี่ยมันจะเป็นรูปร่างที่จะอวบเป็นค่อนข้างที่จะอวบมากขึ้นนะคะ นะคะเพื่อที่จะทำให้ รถดูอย่างภายในหรือภายนอกเนี่ยดูแบบว่าไม่อึดอัดดูวิสัยทัศน์ในการมองดีขึ้นแล้วก็มีขนาดที่สูงขึ้นนะคะโดยที่ข้างท้ายเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่กว้างมากขึ้นแล้วก็มีการเก็บของได้มากขึ้นนะคะอันนี้มันพับได้เนาะ ซึ่งเป็นรถที่แบบว่าแต่เชื่อว่าเป็นรถในฝันของคนหลายๆคนเลยนะคะมันน่ารักจริงๆเนาะแล้วก็ อันนี้เป็น มันเติมมันเป็นดีเซลนะคะเป็นเครื่องดีเซล ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ด้านเดียวกับคนขับเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะในส่วนของภายในนะคะอย่างที่เห็นเป็นรถที่แบบ เอ่อตอนนี้คือเป็นทั้งตัวเบาะนะคะเบาะเนี่ยจะเป็นกึ่งผ้าแล้วก็กึ่งหนังนะคะซึ่งเป็นลายตารางนะคะเป็นสีดำเป็นกึ่งผ้ากึ่งหนัง แล้วก็หน้าจอหน้าจอตรงเนี้ยมันจะมีเป็นเปลี่ยนสีได้นะคะซึ่งจะทำให้มีอารมณ์แบบ เหมือนเราขับรถที่แบบหรูหราด้วยแล้วก็สนุกไปด้วยอะค่ะนะคะเอ่อ ถ้าแต่แนะนำนะรถคันนี้เหมาะกับคนที่รูปร่างไม่อ้วนมากหรือไม่สูงมากนะคะนั่งกำลังเนี่ยเบาะเบาะมันจะเป็นแบบปรับมือนะคะเป็นแบบเป็นกลไกแบบปรับมือแต่ว่าอืมนั่งสบายซึ่งตัว เอฟ ห้าหก เนี่ย ทำค่อนข้างที่จะไม่เล็กเท่ากับ mini ตัวเดิมนะคะเหมือนเหมือน อาร์ ห้าหก มันจะทำออกมาให้มีอารมณ์แบบว่าตรงนี้ดูโปร่งขึ้นดูสูงขึ้นดูกว้างขึ้นนะคะนะคะในส่วนของเอ่อพวงมาลัยนะคะก็จะเป็น นะคะเป็นพวงมาลัยสามก้านแล้วก็ห่อหุ้มด้วยหนังนะคะอืม งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่านะคะในส่วนข้างหลังเนี่ย ต้องพับเบาะออกมาแล้วก็นั่งได้นะคะส่วนข้างหลังเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันเหมาะสำหรับแบบเด็กมากกว่านะคะ ข้างหลังมันมันคือเป็นรถที่แบบว่าข้างหลังถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าตัวใหญ่ๆนั่งมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกอะค่ะเป็นเป็นรถสำหรับ นั่งสองคนแล้วก็อาจจะมีเด็กมากกว่านะคะอืม เดี๋ยวเราไปดูว่ารถคันนี้นอกจากมันมีความน่ารักทำไมถึงต้องซื้อคันนี้นะคะ อย่างที่แต่บอกนะคะว่า mini คันนี้นะคะมีดียังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะหนึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วไม่เพียงเท่านั้นนะคะก็คือไมล์นะคะไมล์น้องเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะสนใจนะคะอออยากได้รถสวยๆแบบนี้ราคาไม่แรงมากนะคะแล้วก็สวยผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะแต่จะมาแนะนำคันไหนอีกนะคะก็อยากจะให้รอติดตามกันเลยนะคะสำหรับวันนี้แต่ต้องขอลาไปก่อนนะคะกระแตรถบ้านพลอยขวัญนะคะงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ